สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ Gold Around นะครับ วันนี้ศุกร์ สิบเก้า กันยายนเรายังมีข่าวสารการลงทุนทองคำมาฝากกันในหลากหลายแง่มุมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวันแล้ว เดี๋ยวผมพูดคุยกับนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริ ประธานกรรมการกลุ่มบริษัท MTS Gold แม่ทองสุกนะครับ มาดูกันว่าหลังจากที่ผ่านพ้นการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ไปเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาแนวโน้มราคาทองคำหลังจากนี้น่าจะไปยังไงต่อนะครับ แล้วเราควรจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับนายแพทย์กฤชรัตน์เลยครับสำหรับนายแพทย์กฤชรัตน์ครับ
เชิญเลยครับ
ครับเออหลังจากประชุมเฟดผ่านพ้นไปแล้ว แนวโน้มก็แลดูดีนะครับ ทองคำจะไปต่อเลยไหมครับคุณหมอ
ก็น่าจะพักฐานตรงนี้สั้นๆนะครับ ประมาณสักสิบวัน
อ๋อ
ก่อนที่จะไปต่อหรือหาความชัดเจนของทิศทางได้มากกว่านี้
อือฮึ
ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เรียกว่า Sell on Fact นะครับหลังจากที่เฟดลดดอกเบี้ย
ครับ
ศูนย์จุดสองห้า เมื่อสองวันที่แล้ว
อือฮึ
ดังนั้นเราเชื่อว่าใน สิบ วันนี้เนี่ยกรอบการเคลื่อนไหวทองคำเนี่ยจะอยู่ระหว่าง สามพันหกร้อย ถึง สามพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญ
ครับ
เอ่อเราเชื่อว่าระยะสั้นเนี่ยถ้าไม่หลุด สามพันหกร้อย ถือว่าสวยมาก ถือว่าดูดีนะครับแล้วก็ราคาน่าจะพักฐานตรงนี้สักพักหนึ่งก่อน
อืม อือฮึ
ก่อนที่จะไปต่อนะครับ
ครับอือฮึ
ทองไทยล่ะ ทองไทยก็น่าจะเป็นกรอบระหว่าง ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย ถึง ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะครับ
ครับ
น่าจะเป็นกรอบนี้ หมายความว่าอะไรก็คือมันจะเป็นช่วงที่ราคาพักฐานทำกำไรก่อนที่จะรับข่าวการประชุมของเฟดในเดือนพฤศจิกายน
อือฮึ
ดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่คนกำลังขายทำกำไรกันนะฮะ แต่ว่าก็เริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆแล้ว
ครับ
ดังนั้นในสภาพของตลาดเนี่ยถ้ารับตรงนี้อยู่นะฮะแล้วไม่หลุดลงไปลึกกว่านี้เนี่ยถือว่าตลาดแข็งแรงมากครับ แล้วก็ยังเชื่อว่าเราสามารถลงทุนได้ในระยะยาวๆสบายๆ
อืม
โดยเป้าหมายสิ้นปีเนี่ยเราก็ยังมองกันไปที่
ครับ
สามพันแปดร้อย เหรียญโดยประมาณ
อืมอือฮึ
หรือทองไทยเป้าหมายก็น่าอยู่ใกล้ๆ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ถึง ห้าหมื่นแปดพัน ครับ
เอ่อในการประชุมเฟดคุณหมอมีประเด็นอะไรที่อยากให้จับตาเป็นพิเศษไหมครับในรอบที่ผ่านมา
การประชุมที่ผ่านมาเนี่ยก็ผมว่าก็มันไปตามคาดนะครับ
ครับ
แต่ว่าเสียงที่แตกเนี่ยคือเสียงที่ดูแล้วมันบ่งถึงว่าคนของทรัมป์เริ่มเข้ามาเกี่ยวพัน
<chuckles> ครับ อืม
เพราะแตกนี่ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้ลงนะ ไม่ให้ลงแต่บอกให้ลงเยอะกว่าเดิม
อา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  <chuckles> ครับใช่
นะฮะ ดังนั้นตรงนี้มันก็เป็นชัดแล้วครับว่าเอ่ออำนาจของทรัมป์เนี่ยจะค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในในอิทธิพลต่อเฟดนั่นหมายความว่าความเป็นกลางของเฟดเนี่ยบางคนก็บอกว่า
อืม
เอ๊ะ มันไม่แน่ใจแล้วนะว่าพอกลางปีหน้าหลังจากที่โพเวลออกไปเนี่ย
ครับ
เอ่อความเป็นกลางจะลดน้อยถอยลงมานะครับ ตาม สภาพของการเมืองที่เข้าแทรกแซงครับ
อืม dot plot สามครั้งเอออีกสองครั้งที่เหลือปีนี้เป็นไปได้ไหมครับคุณหมอ
เอ่อยังให้น้ำหนักไปที่ว่ามันลดมากกว่าแต่ว่าดอทพลอตในช่วงแรกๆตอนนี้ผมว่ายังไม่มีความชัดเจนนะฮะถ้า
อืม อืมฮึ
รออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยน่าจะชัดเจนกว่านี้นะครับว่าว่าจะมีทิศทางไปอย่างไรครับ
อืมฮึ เงินบาทนี่ครับคุณหมอมองไงต่อดีครับของไทย
ก็เรียกว่าทองเราเนี่ยมันกลายเป็นแพะรับบาปยังไงก็ไม่รู้นะครับ
<laughs> ครับ ครับ
ก็ต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์เพราะว่า
อืม
เราก็วิเคราะห์ให้ฟังแล้วจากหลายๆสื่อหลายๆบทความเนี่ยต้องบอกว่าทองเนี่ยมันไม่ได้เป็นสาเหตุให้บาทแข็ง
อืม
แต่สาเหตุที่บาทแข็งกับทองขึ้นเนี่ยมันเหมือนเป็นเพื่อนคู่หูกันไปแล้ว
อืม
นะฮะแต่ว่าคนที่มาจูงให้บาทแข็งเนี่ยมันมาจากดอลลาร์ต่างหาก
อืม
คือดอลลาร์ที่อ่อนค่าเนี่ยมันก็ทำให้บาทแข็งเป็นเรื่องปกติ
ครับ
อันที่สองเขาก็วิเคราะห์กันแล้วว่าเอ๊ะมันน่าจะมีเงินที่ไหลเข้ามาเป็นที่บอกว่าไม่ทราบตัวตน
อืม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 
ซึ่งไม่เกี่ยวกับพวกทองเลยนะฮะไม่เกี่ยวเพราะการค้าขายทองโดยการนำเข้าส่งออกทุกอย่างเนี่ย
ครับ อืม ต้องดีแคร์เนาะ
มันรู้ว่ามันตัวตนมันอยู่ตรงไหนนะครับ
ครับอือฮึ
ท่านี้มันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ชี้ให้ชัดว่าเอ๊ะคุณมาจับทองเป็นแพะอยู่เรื่อยๆนะมันก็ไม่ถูก
อืมอือฮึ
นะครับ รวมทั้งการที่ผู้ค้าทองคำเนี่ยรวมทั้งสมาคมก็ค่อนข้างจะคัดค้านไอเดียที่ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นมันน่าจะขึ้น
ภาษี
หรือเก็บภาษีคนที่เทรดทองที่เป็นรูปเงินบาท
อืมอืม อืม
ผมต้องอธิบายอย่างนี้ครับคุณหนุ่มกับท่านผู้ฟังครับว่าทองในประเทศไทยเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เป็นทองนำเข้าอย่างเดียวนะครับ
ครับ
มันก็มีทองที่เป็นร้านทองตู้แดงมีพื้นฐานที่เป็นทรัพย์สินส่งทอดกันมาเป็นร้อยๆปีเนี่ยหมุนเวียนอยู่ในประเทศไทยอย่างเงี้ยมันเป็นตันๆอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดว่าอย่างปี สี่สิบ เนี่ยตอนที่ฟองสบู่แตกเนี่ย
อืม
เราส่งออกทองคำได้เป็นร้อยๆตันนะฮะในช่วงนั้นขนาดขนาดเศรษฐกิจเราแย่มากนะ
อืมอืม ครับครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยถามว่าโฟลว์ที่มันเข้ามาอย่างนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับราคาทองคำที่ทำให้บาทแข็ง
อืม
คราวนี้การที่คุณจะคิดว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นต้อง impose ภาษีเข้าไปในเทรดของทองคำที่เป็นรูปเงินบาทเอ้าถ้าอย่างนี้มันก็กระทบกับผู้ค้าภายในประเทศโดยตรงสิเพราะว่าทองภายในประเทศมันเป็นรูปเงินบาทถูกไหม
อืมอืม ใช่ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทองเอ่อรูปพรรณหรือทองคำแท่ง
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าผู้ค้าทองตู้แดงหลายๆฝ่ายเขาก็พยายามขายทั้งออนไลน์กันอยู่แล้วถูกไหม
อืมอืมอืมใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่ามันเป็นเทรนด์ของโลก
ครับ
การค้าขายมันเป็นเทรนด์คุณจะบอกว่าเอ้ยกลับไปหาระบบเก่าๆไปขายที่ทองตู้แดงผมไม่เก็บภาษีอย่ามาขึ้นออนไลน์เอาอย่างนี้มันก็ตลกไหมล่ะ
อืม <chuckles> ใช่ครับ
เมื่อนอกจากจะตลกแล้วมันเป็นเรื่องที่ทำให้เราเนี่ยโอ้โห
อืม
มันกระทบผู้ค้าเยอะนะครับดังนั้น
ครับครับ
เราก็วิงวอนนะว่าเออคนที่ที่มีอำนาจหรือมีโอกาสที่จะได้พูดเนี่ยนะครับก็ขอให้ศึกษาให้ดีก่อนนะครับ
อือฮึ
เพราะท่านท่านพอพูดออกมาเนี่ยถึงแม้จะเป็นแค่ hearing เนาะโอ้ข่าวมันทำให้ผู้ประกอบการทองนี้ปวดหัวปวดโอ้แย่กันไปหมดเลยนะครับแล้วก็เออต่างชาติถามเข้ามาเยอะมากนะครับว่าประเทศยูเนี่ย
ครับ ครับ อืมๆ อืม อืม
ตกลงจะเอายังไงประเทศยูกำลังถอยหลังลงคลองหรือเปล่าตกลงไม่ trading ออนไลน์แล้วใช่ไหม
อืม อืม ครับครับ
โอ้โหตอบกันแบบไม่รู้จะตอบท่าไหนเลยนะครับฉะนั้นก็ก็ก็ย้ำเลยนะครับว่า
อือฮึ
<coughs> การเก็บภาษีในเรื่องของ trading เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ใน section ไหนของทองคำนะครับ
อืม
นำเข้าส่งออกหรือการ trading ในรูปของบาทหรือในรูปของดอลลาร์เนี่ยไม่ควรทั้งนั้นนะครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นการแทรกแซงตลาดทำให้ตลาดเนี่ยจะพังทลายได้ง่ายๆเลยนะครับ
อืม
ซึ่งประเทศที่พัฒนาแล้วทั่วโลกครับเขามีแต่เอาออกนะครับไม่มีเอาเข้า
ครับครับ อือฮึ
นะครับอันนี้เราเอาออกแล้วเราจะกลับไปหาสู่ยุคหินอีกก็เป็นเรื่องที่ไม่ไม่สมควรอย่างยิ่งครับ
<chuckles> ครับ ครับ เอ๊ะ แล้วเขาจะมีการพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งไหมครับคุณหมอ เดะ
ก็ต่างคนต่างถอยมาดูนะครับเพราะว่าเราเองก็ได้รับโจทย์จากธปท.ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าธปท.ก็
อืม
อยากขอข้อมูลนู่นนี่นั่นเยอะนะครับ
ครับ อืม ๆ
เราก็อยากขอเวลาในการพิจารณาให้รอบคอบว่าเราจะจะทำแล้วเราจะยังไงแต่เราว่าอยากให้ความร่วมมือธปท.ทุกเรื่องนะครับแต่ว่าเราก็อยากให้ธปท.และผู้เกี่ยวข้องก็ก็เข้าใจของผู้ค้าด้วยว่าทุกอย่างนั้นมันเป็นต้นทุนเป็นภาระเป็นอะไรต่ออะไรอีกเยอะเลยนะครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ
นะฮะต้องเข้าใจนะอดีตเนี่ยมันไม่ค่อยมีหรอกเรื่องไอ้ปปง
ครับครับ อือ ๆ ๆ
เรื่องฟอกเงินในอดีตคือยี่สิบปีก่อนนะฉะนั้นการค้าขายมันก็เป็นแบบป๊อปแป๊ะป๊อปแปะไปเรื่อยๆนะครับ
อืม ๆ ครับ อือฮึ
แต่ว่าพอตอนนี้คุณจะ impose ภาระให้แจ้งนู่นเสริมนี่แจ้งนี่เสียมนั่นครั้งหนึ่งอ่ะมันมันนิดหนึ่งก็จริงแต่พอมันรวมสิบครั้งเนี่ย
อืม
มันเป็นภาระที่ผู้ประกอบการเนี่ยมันก็จะต้องไปมีค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็ถามว่ามันส่งเสริมอุตสาหกรรมไหมมันไม่ได้ส่งเสริมอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ท่านกำลังสงสัยเราผิดปกติ
อืม ครับ อือฮึ อืม
ท่านก็เลยขอนู่นขอนี่เยอะอันนี้เราเข้าใจแต่ว่าเราก็อยากให้ท่านมองเราในแง่ของความเป็นคนดีด้วย
อืม
เนาะว่าเรา
ครับอือฮึ
เราพยายามทำที่ถูกต้องเนาะแล้วเราก็พัฒนาจนอุตสาหกรรมค้าทองคำเนี่ยโตเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียหรือในระดับสามของโลกลงแค่จีนกับอินเดียเท่านั้นเอง
ครับ ครับ อืม อืม
ฉะนั้นเอ่อเอ่อช่วยโปรดอย่าอย่ามาทำลายอุตสาหกรรมนี้หรือคิดในเชิงของการสนับสนุน
อืม อือฮึ
นะฮะสนับสนุนประชาชนเนี่ยหันมาออมทองคำอ่ะ
ครับ
คุณหนุ่มคิดว่ามันดีหรือไม่ดี
อา ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วเขาออมผ่านระบบออนไลน์คุณคิดว่ามันไม่ดีเหรอ
อือฮึ ตัวเลขเพิ่มขึ้นไหมครับคุณหมอ ไอ้ตัวเลขการออมทองคำที่
การออมทองคำมันเพิ่มขึ้นอย่างมี significant digit ตั้งแต่
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ
ในทุก sector
้ โอ้ เหรอครับเยอะขึ้นมากเลยนะ
นะครับใช่ ผมถึงถามว่าประชาชนเขาเป็นผู้ออมทองแทนธปท.เนี่ย
<chuckles> ครับ
ถามว่ามันดีหรือมันไม่ดีเพราะเขาสร้าง wealth ของเขาเนาะ
อื อ ๆ ๆ ๆ
เออเขาสร้าง wealth ของเขาเราเราไม่โทษกันแต่ว่าอืมผมว่าประชาชนคนไทยนี้เก่งนะแล้วก็เออสามารถพัฒนาตรงนี้ได้
อืม ครับ
อันเนี้ยผมบอกคุณหนุ่มเลยนะ
อืม
ฝรั่งที่เราประชุมกันนะเมื่อสองวันก่อน
ครับ อาที่ Gold Forum ใช่ไหมครับ?
กับ งาน Gold Forum ที่เราเชิญ
อือ ๆ ๆ
มาจากทั่วโลกเลยนะแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็เน้นเอเชียเนี่ย
อืม ครับ
ฝรั่งเขาชื่นชมเรามากเขาบอกว่าพวกคุณทำได้อย่างไรนะอยู่เป็นประเทศเล็กๆนิดเดียวในสายตาเขานะ
ครับ อืม ๆ อืมๆ
โดยเฉพาะคนที่มาจาก ยู เอ อี เนี่ย
ครับ
หรือมาจากทางตะวันออกกลางซาอุก็มานะ
ครับ
แล้วก็เป็นงานบางกอกเจมส์ครั้งที่เจ็ดสิบสองของประเทศ
อือ ๆๆอือ ๆ
ทุกคนชื่นชมว่าไอ้ไอ้เรื่องทองคำพวกอยู่เนี่ยยูทำกันได้ยังไงว่าซื้อขายหลักร้อยสองร้อยบาทเองอะ่ะแล้วออกเป็นดิจิตอล
อืม อืม
semi digital ออกมาเป็น decimal ห้าหลักเนี่ย
อืมอืม ๆ
โหอยู่นี่แจ๋วมากเลยนะพวกฝรั่งเขาบอกว่ามันมัน
อืม
I ทำไม่เป็นเลย I ทำไม่ได้ช่วยสอน
ครับ
I หน่อยได้ไหม
อืม <chuckles> ครับ
อ้าว เขาบอกว่าเอ้าคุณทำให้มันน้อยน้อยหน่อยแล้วมันไปกระทบให้มันบาดเหวี่ยงพวกเราบอกว่าเอ้ยไอ้ตรงนี้มันเป็นเป็นโอกาสไม่ใช่วิกฤต
ครับ อือ ๆ ๆ ๆ อือ ๆ อืมอือ
นะฮะโอกาสที่เออคนอื่นในประเทศอื่นๆเนี่ยเขาไม่มีเครื่องมือรองรับ
ๆ ครับ
ยกตัวอย่างเช่นลาว ยกตัวอย่างเช่นเขมรพม่าเวียดนามเขาไม่ได้มีระบบรองรับแต่ประชาชนของทุกประเทศในโลกโดยเฉพาะ
อืม อืม
Southeast Asia เนี่ย
ครับ
ทุกคนเนี่ยชอบสะสมทองคำมันเป็นมันเป็น
อืม
nature ของคนจีนโบราณ nature ของคนไทยโบราณ
ครับ
nature ของคนทางฝั่งไม่ว่าจะเขมรเวียดนามลาวเนี่ยชอบทองทั้งนั้น
อืม ๆ ครับ
โดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยบาทแข็งบอกปวดหัว
ครับ อืม
ผมก็บอกว่าเอออันนี้ก็ช่วยกันดูแลเนาะเรายินดีให้
<chuckles> ครับ
ข้อมูลทุกอย่างนะแต่ว่าก็อยากให้มองเราว่าเป็นเป็นไม่ใช่ผู้ร้ายนะเราก็แบบว่าผู้ที่ทำให้ประเทศเจริญรุ่งเรืองแล้วก็โฟลว์เงินเยอะดี
อือ ๆ อาๆอือๆ อืม
เออในทางกลับกันเราถามว่าเอ้าแล้วถ้าบาทเนี่ยมันเป็นเหมือนข้างบ้านคุณอะเหมือนลาวอะ
อืมอืม
นะหรือเหมือนเขมรเนี่ยต้องเอาเงินเป็นตะกร้าไปซื้อของเนี่ยคุณคุณคุณจะเอายังไงอะระหว่างบาทห้าสิบต่อดอลลาร์กับบาทเหลือสามสิบเอ็ด
ครับ อืม ครับ อืม
สามสิบสองเนี่ย
อืมๆ ครับ
ความแข็งแกร่งมันดีกว่าแต่คุณต้องบริหาร
ครับ อืม
นะแต่นี้เราก็ไม่ว่ากันแต่ว่าเราก็บอกว่าเออเออเออเราก็ไม่น่าจะเป็นแพะนะไม่น่าจะเป็น
<chuckles> ครับ <chuckles> ใช่
นะฮะ
อือฮึ
เออครับ
ซึ่ง ซึ่งจริงๆ ความจริงทั่วโลกปัจจุบันเองเขาก็เน้นเรื่องของการสะสมทองนะคุณหมอเนาะ เออ แต่ว่าของเราเองก็ เออ มันก็แปลกดีเหมือนกันที่รัฐบาล ภาครัฐออกมาสวนนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ ทองคำ อะไรอย่างเงี้ยนะคุณหมอนะ
อืม อืมงวดนี้มันมันมันไม่ใช่ภาครัฐอย่างเดียวกกรนี่ก็เป็นกึ่งรัฐกึ่งเอกชนเนาะเพราะว่ามีสภาอุดมี
<chuckles> ครับ อือ ๆ ๆ
หอการค้าก็อืมเป็นอะไรก็ไม่รู้ซึ่งเราเองก็ก็เออกลายเป็นเออคล้ายๆกับโยนให้เป็นจำเลยของสังคม
ครับ อืม <chuckles> ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็ก็ช่วยกันนะครับเพราะว่าเราเองก็ยืนยันว่าผู้ค้าทองเราเนี่ยก็ก็เป็นส่วนหนึ่งนะของการพัฒนาระบบ Import Export นะ
ครับ อืม ๆ ครับ
แล้วเราก็ทำทุกอย่างตามระบบของปปงอยู่แล้ว
อืม
นะครับไม่ไม่ไม่ได้เป็นเป็นผู้ร้ายอย่างที่คุณคิดเนาะนะหรือประเทศอื่นๆเขาจะซื้อทองเยอะเนี่ยคุณอย่าไปว่าเขาว่าเอ้ยเขาอาจจะนู่นนี่นั่นเนาะเพราะว่ามันจะไปกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ครับอือฮึอืม อือฮึ อืม
คุณรู้ไหมว่าอย่างอย่างสวิตเซอร์แลนด์หรือทางตะวันออกกลางเขาก็มองไทยไม่ต่างกว่าเขมรเท่าไหร่นะ
อืม ๆ ๆ
เฮ้ยคุณอย่าไปหลงตัวเองนะเขาก็มองไทยก็เหมือนเหมือนกับเขมรก็ง่ายๆเลยนะทรัมป์อ่ะ
อืมๆ อืม
ทรัมป์เนี่ยเวลาเจรจาการค้าจำได้ไหมเมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ
สายหนึ่งคุยกับเขมรสายหนึ่งคุยกับไทย
อืม ๆ ๆ
นะแล้วมันจบดีลในพร้อมๆกันระหว่างเขมรกับไทยก็มองเรามัน weighting ใกล้เคียงกัน
อืม ๆอือฮึ
นะแล้วเราจะบอกว่าโอ้ยไทยนำเข้าส่งออกเยอะกับประเทศอื่นไม่เป็นไรเพราะเป็นสวิตเซอร์แลนด์พอบอกเป็นเขมรเนี่ยอุ๊ยตายมัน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 ใช่ไหมครับมันก็จะต้อง
ๆ อืม อืม ครับ อือฮึ
เอ่อต้องให้มีความรอบคอบนิดนึงเนาะ
แต่จริง ๆ ถ้าเกิดมันมีความ มีการ declare ที่ชัดเจน มันก็ไม่น่าจะมีอะไรนี่ครับคุณหมอถูกไหมครับใช่ไหม?
มันชัดเจนฉะนั้นพอไปตีข่าวใส่ไข่ไปก่อนมันก็เลยยุ่งไปหมดเลย
<chuckles> ครับ <chuckles> อืม
นะฮะแล้วมันยุ่งนะฮะมันยุ่งมากก็สมาคมป่วนไปหมดเลยนะฮะเขาก็ก็มวดหมดหัวกันไปหมดเลย
อะฮะ ครับ <chuckles> ครับ อะฮะ
นะฮะ
โอเค ยังไงก็ไฮ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับคุณหมอครับ ประเด็นนี้
ยินดีครับอ่าฮะ
โอเคขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ วันนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริ ประธานกรรมการกลุ่มบริษัท MTS Gold แม่ทองสุกนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ คุณหมอก็มองแล้วครับ หลังจากที่ประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เสร็จสิ้นไป เชื่อว่าราคาทองคำจะไซด์เวย์ไปอีกระยะนะครับ เพื่อรอปัจจัยใหม่ๆเข้ามาแต่แนวโน้มระยะยาวยังคงดูดีมากๆนะครับ เพราะว่าเฟดยังมีแนวโน้มที่จะลดอัตราดอกเบี้ยอีกสองครั้งในปีนี้นะครับ เป้าหมายของ MTS ยังมองไว้แถว สามพันแปดร้อย นะครับ มีโอกาสไปถึงหรือไม่ต้องมาดูกัน แต่ช่วงนี้ก็รอย่อตัวซื้อสะสมกันอย่างเดียวแล้วครับ คุณหมอยังได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้อยากจะจัดเก็บเรื่องของภาษีกับการลงทุนทองคำในที่เป็นเงินบาทนะครับ เพราะกังวลว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจะทำให้เงินบาทแข็งค่า ซึ่งคุณหมอกลับไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วมองว่าหากเก็บภาษีทองคำจริงๆ ก็อาจจะทำให้ธุรกิจการค้าทองคำไทย หรือว่าการออมทองของคนไทยเนี่ยกลับถอยหลังลงไปนะครับ แล้วก็มองว่าเรื่องของการค้าทองคำเองไม่น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เงินบาทแข็งค่าตัวหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องของดัชนีดอลลาร์มากกว่านะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็ต้องมาดูครับว่าทางผู้บริหารของธนาคารแห่งประเทศไทยจะเอายังไงต่อไปนะครับ แต่ทางสมาคมค้าทองคำและตัวคุณหมอเองก็แสดงความกังวลกับประเด็นนี้ค่อนข้างมากนะครับ ต้องมาดูว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะลงเอยอย่างไรนะครับ ส่วนราคาทองคำไทยก็ยังคงย่อซื้อเช่นเดียวกับราคา gold spot นะครับ หากมีการย่อตัวเลึกๆมาก็ซื้อสะสมได้นะครับแนวโน้มระยะยาวยังไปได้อีกไกลเลยทีเดียวนะครับนี่คือข้อมูลที่ Gold Around หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ